สวัสดีค่ะ ชาวคนโสดธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะของเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าธาตุน้ำคนโสด ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้ ความรักชาวธาตุน้ำขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ เป็น Chariot นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบเดินทางบ่อยไหม เดินทางไกลนะคะ หรือคุณทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาด้านการเดินทางได้ด้วยเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณนะคะ บางคนเพิ่งจบกับความสัมพันธ์เดิมๆมา แล้วก็เหมือน ถึงจุดที่ สิ้นสุดคุณ move on ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ อ่าช่วงนี้อาจจะมีแบบโชคนะคะ มีโชคนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคทางอสังหานะคะ ได้เงินก้อนนะคะ จากการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ขอดูนะคะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรคะในในช่วงเวลานี้ชาวธาตุน้ำคนโสด Queen of Wands นะคะ คุณไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยกับ Judgment นะเป็นพลังงานที่แบบว่าถ้าคุณเสียใจกับความรักอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบปลดปล่อยความเศร้าความเสียใจนั้นไปได้นะคะ อืม แต่ก็มีนะพลังงานคนเก่าๆที่แบบเขาอาจจะอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ ในวันที่คุณแบบเข้มแข็งแล้ว คุณอยู่กับตัวเองได้แล้ว คุณ move on ได้แล้วอะ เขาอะก็กลับมานะคะ นกมองว่ามีพลังงานของคนเก่าๆ กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เก้าเหรียญนะคะ คนคนนี้จะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็งนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เขาจะกลับมาเนาะ เขาคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ พลังงานของชาวต่างชาตินักเดินทางนะคะ คนที่จบกันไป ล่าสุดนะคะ หรือว่าเพิ่งแบบมีปัญหามีประเด็นกันไปก็ได้ Tower เนี่ย นกมองว่าเขาจะติดต่อมาโดยที่คุณแบบก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะคะว่า เขาจะกลับมา นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้คาดหวังในการกลับมาของเขาแล้วนะคะ หรือคุณ อาจจะไม่คิดว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนเก่าๆนะ นกอาจจะไม่พูดว่า เป็นคนเก่าล่าสุดซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณเคยแบบ มีความสัมพันธ์กับเขานะคะ แล้ว ต้องยุติกันไปจบกันไปด้วยบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาก็แบบ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้เนาะ มาดูซิว่า ความรักคนโสดนะคะ คนคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนะ เอ่อ นกมองว่าไม่มีใครอ่ะที่เขาจะแบบ จะไปรู้สึกดีได้เท่าคุณอ่ะ นะ เหมือนกับว่าก็คงไม่มีใครที่จะ พิเศษได้เท่าคุณแล้ว แล้วเขาก็อยากกลับมานั่นแหละนะคะไพ่ The Fool นะ ตัวเขาเองเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นตัวเองสูงเนาะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะนะ เขาอาจจะแบบคิดถึงการที่จะ วางแผนติดต่อสื่อสารหาคุณเข้าหาคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์เนาะ มีตัวเลือก มีคนเข้าหานะคะ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองสูงมากนะ คนคนเนี้ย ไพ่หกถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีวัยที่แตกต่างจากชาวธาตุน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่างกัน สาม ปี สี่ ปี หก ปีขึ้นไปได้นะ แล้วก็มีพลังงานของชาววันเสาร์นะคะ กรกฎนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมานะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาคิดถึงจริงๆ เขาคิดถึงคุณ แล้วไม่ว่า ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเขา เขาก็ยังไม่ได้เลือกใคร หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าใครจะพิเศษได้เท่าคุณเนาะ ก็คงคิดถึงแล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ อืม สี่เหรียญเนี่ย เขาอาจจะแบบ เออ เนาะ อยากที่จะรักษาคุณเอาไว้ก็ได้ จะมีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้นนะคะ เขาก็น่าจะมีคำพูดอะไรอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์กับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือ อ่ะ การกลับมาของเขานะคะ เขาก็ คงไม่อยากที่จะสูญเสียชาวธาตุน้ำไปอีกอ่ะ เขาก็คงจะทำอะไรให้ชัดเจนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของชาวราศีตุลนะคะ คนที่เป็น เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับที่ปรึกษานะคะ รักษากฎหมายเนาะ รักความยุติธรรมนะคะ หรือเป็น ทำเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขนะคะ เป็น ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้เหมือนกันเนาะ ขอดูซิ คนคนนี้นะคะ เขาจะกลับเข้ามาทุ่มเทในความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือคนเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ขอดูไพ่สรุปนะคะ นกมองว่าเขายังอยากที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ action นะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเงียบเขานิ่งหายไปนะ ช่วงนี้ก็จะเงียบไม่ได้แล้วแหละนะคะ Knight of Swords ขึ้นมานะคะ พลังงานของธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม นกมองว่าเขาไม่สามารถที่จะแบบ เงียบได้อีกต่อไปอ่ะ เออ เขาจะต้อง action แล้ว เพราะว่าในช่วงนี้พลังงานของธาตุน้ำก็โดดเด่นมากนะคะ ด้วย ด้วยความที่คุณแบบ ดูแลตัวเองดีโดดเด่นนะคะ พัฒนาตัวเองหรือชีวิตของคุณกำลังไปต่อกับตัวเองได้อะ เขายิ่งแบบ อืม เนาะ กลัวที่จะสูญเสียคุณไปอย่างหนักอ่ะ ไพ่สรุปก็คือเขาจะ action เข้าหาคุณ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากจะลองอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในในความสัมพันธ์นี้นกมองว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ อืม เนี่ยเขาจะพยายามติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ในใจเขาเนี่ยมันมีความว้าวุ่นใจเนาะ มีความไม่สบายใจ มีความคิดมากเกี่ยวกับตัวของชาวธาตุน้ำเองนะคะ เขาก็มีความรู้สึกกังวลนะคะ เอ่อ ก็กลัวว่าจะมีใครเข้ามาแบบ เอ่อ สนใจชาวธาตุน้ำนะคะเนาะ ธนูค่ะ พลังงานของชาวราศีธนูอ่ะ Temperance นะคะ พลังงานของชาวราศีธนูการติดต่อสื่อสารนะคะ เจ็ดไม้ก็เป็นพลังงานของการที่เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูไพ่ห้าคทาหน่อย เขาจะกลับมาขอโอกาสจริงๆนะคะ เขาอาจจะคิดเยอะนะ คิดเยอะหรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะสับสนว่าตกลงแล้วเขาต้องการอะไรนะคะ เขาอยากไปต่อกับคุณไหมหรือยังไงนะ อาจจะมีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างแน่ใจเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วคุณเนี่ยแหละนะคะ เป็นความรักที่ใช่สำหรับเขามากที่สุดนะคะ เขาก็จะแบบเนี่ยติดต่อมาหาคุณแน่นอนนะคะ เพื่อที่จะแบบรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจ ก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เช่นกันค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ